พาชมวัวนะครับ 4 โมงแล้วยังไม่ออกคอกนะครับ ออกไปกินแป๊บเดียวก็อิ่มแล้ว วัวหญ้าเยอะ เลี้ยงแบบมีแปลงหญ้า ลดต้นทุน สบาย ลดค่าใช้จ่าย ใช้แบบพ่อพันธุ์คุมฝูง ลูกออกมาโน่นครับ เยอะมาก
ตังค์ที่ไหนอะ
นี่ครับ ลูกๆ เขาเกิดจากพ่อพันธุ์คุมฝูงทั้งนั้นนะครับ ลดต้นทุน ลดค่าใช้จ่าย เพราะเรามีแปลงหญ้า นี่ครับ พื้นที่เลี้ยงขอบอ่างก็จะสบายเลยครับ วัวอยู่นี่ก็ฝากไว้หลายเจ้าเหมือนกันนะครับ สองสามเจ้า